เอากันได้จักปีแล้ว
2 ปี
โอ้แต่ก่อนหันเจ้าเมื่ออยู่พุ่นบ่
แม่น
โอ
ต้นเข้า
เมื่ออยู่นำผัวก่อนบ่น้องหรือว่าอันน่ะก่อนได้ย้ายมาหาเอื้อยหรือว่ามาอยู่นำนี่แล้วจั่งไปเอาผัวแล้วจั่งไปอยู่นำผัว
มาอยู่พี้แล้ว แล้วก็ผัวมาแล้วจั่งก็ผัวลงมาแต่เวียงแล้วก็ขึ้นเมือบ้านเขาเลย
โอ้แล้วพอได้เลิกลากันแล้วก็ลงมาคืน
แม่น
กลับมาคืน
อันที่เจ้าอยู่นี่ก็อาศัยอยู่นำเอื้อย
แม่น อาศัยอยู่นำเอื้อย
แม่น
ของเจ้าเด้ซะ
บ่มี
บ่มีหยังเลย
แม่น
ปลาก็บ่มีซื้อกินนี่เคยซื้อเป็นสอบใหญ่บ่หรือซื้อแบบใด
ก็บางเทื่อก็บ่ได้เป็นสอบใหญ่เพราะเราบ่มีเงินเดะ
อืมเพราะว่า
ซื้อข้าวเป็นโลก็ยังมี
เป็นสอบใหญ่นี่ค่อนข้างว่าใช้เงินหลายเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้ก็ข้าวสอบหนึ่งก็แพงทุกคนเลย600,000กว่าอยู่พี่เด้สอบเท่าใดอยู่พี่
700,000
700,000ป๊าแฮ่งแพงกว่าบ้านสามมุกดาวันอีกทุกคนเลยเนาะสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวมุกดาวันในมื้อนี้ก็อยู่ที่ บ้านสมพัดเนาะทุกคนก็คือมื้อนี้ทางสาวมุกดาวันก็ได้มาเจออีกครอบครัวหนึ่งซึ่งทางสาวมุกดาวันก็เพิ่งจะมาเป็นเทื่อแรกและก็ทางชาวบ้านเพิ่นแนะนำมาเนาะก็คือทางสาวมุกดาวันก็ไปหามาแวะเขาเจ้าแบบกินนั่นกินนี่ทางเฮาก็ได้ถามไทยเพิ่นเนาะแล้วก็บัดนี้ทางเพิ่นก็ได้แนะนำทางสาวมุกดาวันมาทางสาวมุกดาวันก็เพิ่งจะมาเป็นเทื่อแรกก็บ่ฮู้เกี่ยวกับทางครอบครัวน้องเพิ่นเนาะหรือว่าทางครอบครัวนี้ก็ทางสาวมุกดาวันก็สิเข้าไปถามรายละเอียดก็ซึ่งแบบทางเพิ่นเล่ามาก็ถือว่าขาดเคินหลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกคนเลยเนาะสั้นก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาวันก็สิพาเข้าไปทักไปทายแล้วก็ถามรายละเอียดความเป็นไปเป็นมาเนาะครอบครัวของเพิ่นนี่แหละตอนนี้ก็คือทางสาวมุกดาวันก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะโดยไปเบิ่งไปโซนนำกันได้เด้อนี่แหละทุกคนเลยเนาะเฮาก็มาฮอดจอดถึงเป็นที่เรียบร้อยอันนี้ก็จะเป็นเฮือนอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวทางสาวมุกดาวันก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเอาสบายดีบ่ทา
โดยสบายดี
โดยมานำกันสองคนเนาะมื้อนี้ทุกคนเลยนี่แหละมากะสบายดีทั้งน้องทั้งแม่
โดย
สวัสดี
เอาสบายดีทั้งเอื้อยเด้อผู้น่ะกอยอูลูกอยู่ <laughs> โดยก่อนอื่นทราบชื่อเสียงเรียงนามก่อนเนาะแม่ชื่อหยังเนาะแม่
แม่คือเชิด
แม่ชื่อเสิร์ชน้องเลยล่ะ
ชื่อไผ่
ชื่อไผชื่อไผหรือชื่อไผ
ไผ่
ไผเนาะเอื้อยเด้เอื้อยแตง
แสง
เอื้อยแสง โอ้ยขอโทษขออภัยหลายๆทุกคนเลยเนาะ โอ้เป็นแนวใดเป็นเฮือนบ่หรือว่าแนวใดเฮือนของไผนี่นะ เป็นเฮือนของไผนี่นะเฮือนของแม่หรือว่าเฮือนของลูก
ของลูก
ของลูก
แม่ไปอยู่กับลูก
โอ้อันน่ะขออนุญาตให้แม่ยับเข้าไปได้บ่เนาะเดี๋ยวอันน่ะ เพื่อนตามทุกคนในทางสมุกตะวันกับบ่อยากยืนเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปนั่งโอ้ลมกันก่อนเนาะเพราะว่ามันก็บ่แม่น1นาที2นาที
อืม
สัวจบคลิปเนาะเดี๋ยวถามรายละเอียดก่อนทุกคนเด้ เออ โอ้ก็คือทางลูกก็ทางเพิ่นแนะนำมาเนาะว่าทาง
เลย
ครอบครัวของแม่นี่ก็ ขาดเขินเพิ่นว่า
อืม
และเฮือนนี่น่ะเป็นเฮือนของลูกสาว
เลย เป็นลูก
โอ้ แม่ได้ซะเฮือนแม่ได้ซะ
บ่มีแม่ก็อาศัยอยู่นำลูก
เอาแม่เป็นคนบ้านใด
บ้านนาหลวงเมืองชิโปน
โอ้แม่มาแต่เมืองเซโปนพู้นนะ
แม่นทุกข์มาอยู่นำลูก้
โอ
บ่มีหยัง
และ ลูกนะคือมาอยู่นำลูกคนใดผู้นี้หรือว่าผู้นั้น
ผู้นั้น
เอื้อยเพิ่นก็ก้อยโอ้อยู่ลูกอยู่ทุกคน <laughs>
แม่น
และบัดนี้หันอันว่าเอื้อยเพิ่นน่ะมาเอาผัวอยู่พี่บ่
แม่น
โอ้มาเอาผัวอยู่พี่แล้วไทเจ้าก็
ทุกข์มาอยู่นำลูกบ่มีบ่อนอยู่
โอ้และ อันพ่อได้ซะแม่
บ่มีแม่ก็ไม่ห่าง
แม่ห้าง
เออ
โดยและผู้นี้ได้ซะหลานเจ้าบ่หรือว่าในใดนี่น้องล่ะ
ลูก
นี่ลูกสาว
ลูก
แม่น
ลูกสาวก้อยอันนี้น่ะหลาน
ลูกสาว อันนี้หาหลานลูกเพิ่นเอง
เอ้ย
โอ
ลูก้สาว
ใช่พ่อเพิ่นได้ซะนี่
ปะกันว่าเลาะเบิ่งนะ
เอ้า
ปะกันแล้ว
อืม
โอ้ปะ
ปะกันตั้งแต่ลูก4 เดือนพู้น
ตอนนี้จักเดือนได้ไสล่ะ
9 เดือนแล้ว
เกา
ก่อนอื่นเดี๋ยวขอทราบชื่ออายุเพิ่นก่อนเนาะยันแบบเอิ้นผิดๆถูกๆจักปีแล้วน้องล่ะ
17
อ๋อหาก็17ปีทุกคนโอ้ยหายแล้วหายแล้ว <laughs> หากะอายุ17ปีเป็น
เลย
สาวแม่ฮ้างน้อยเด้นี่เนาะ
แม่
เออ ป้ากับผัวนี่แต่โดนแล้วบ่ล่ะ
ประมาณได้แล้ว5 เดือน
5เดือน
แม่น
ผัวหาคนบ้านใดผัวน่ะ
คนบ้านดงเมืองชล
อยู่เมืองชน
เมืองโซนพู้นนะ
แม่น
แม่น
โอ้เอากันได้จักปีแล้ว
2 ปี
โอ้แต่ก่อนหั้นเจ้าเมื่ออยู่พู้นบ่
แม่น
โอ้
ส่งเข้า
เมื่ออยู่นำผัวก่อนบ่น้องหรือว่าอันน่ะก่อนได้ย้ายมาหาเอื้อยหรือว่ามาอยู่นำนี่แล้วจั่งไปเอาผัวแล้วจั่งไปอยู่นำผัว
มาอยู่พี้แล้ว แล้วก็ผัวมาแล้วจั่งก็ ผัวลงมาแต่เวียงแล้วก็ขึ้นเมือบ้านเขาเลย
โอ้แล้วพอได้เลิกลากันแล้วก็ลงมาคืน
แม่น
กลับมาคืน
อันที่เจ้าอยู่นี่ก็อาศัยอยู่นำเอื้อย
แม่นอาศัยอยู่นำเอื้อย
แม่น
ของเจ้าเด้ซะ
บ่มี
บ่มีหยังเลย
แม่น
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าน่ะอยู่เซโปน
แม่น
โดย
อยู่พุ่นได้ซะบ่มีหยังบ่อยู่พุ่นน่ะ
บ่มีอ้ายก็ไปอยู่นำเมีย
บ่มีคือกัน
มีอ้ายน้องนำกันจักคนนี่น่ะ
ลูก
สี่คน
สี่คนยิงช่องใช้ช่องลูก
โอ
อันบักล่าหัน้ไปเล่นหัน14 ปีผู้นั้นน่ะจะอยู่ใส่แหละผู้ชายน้องนี่ลูกของแม่นั่นสี่คนยิงช่องใส่ช่อง
โดย
แล้วมีครอบครัวแปลว่าซ้ำเนาะเดี๋ยวนี้ยังช่องนะพวกนี้เป็นแม่ห้างนั่นล่ะ
โดย โดย แล้วบัดนี้หั้นไปอยู่นำกันนั้นได้จักปีไสล่ะ
2 ปี
ไปอยู่ได้2 ปี
แม่น
ได้เฮ็ดได้ซั้นจั่งได้เลิกได้ลากันคือลูกก็ยังน้อยๆหนึ่งอันนี้
เลิกแล้วแบบผัวก็ติดยาม้า สูบยาม้าหาเงินหาคำก็บ่ได้ให้ คำสองคำก็มีแต่ให้ไล่มาให้มาอยู่นำแม่
ไรนี่ว่ารวมรวมแล้ว
ไล่เจ้ามาน่ะบ่
แม่น
อืม
โอ
คือกับ้ลูกคือกันแบบบ่ได้ฮักบ่ได้แพงเลยนะ
อัน
คันให้หน่อยหนึ่งแล้วแม่นให้ไปถิ้มโลด
เอ้า
เอาไปถิ้มเอาไปนอนไว้นำหมา
แบบว่าเมื่ออยู่นำแล้วก็บ่บุญบ่ชนน้ำลูกน้ำเมียจะว่าปานะไปละ
หาเงินหาคำก็เสื่องไว้
อืม
อื
บ่ให้
ม อ้าวได้เจ้า
เอดะเด้อโจโกเอดะเด้อ
เอาเงินมาใช้หาซื้ออยู่ซื้อกินไสล่ะ
บ่ได้มีหยัง
ก็หาเอาไปวันวันนี่แหละ
บ่มีหยัง
หา ลกกาดำนา
ว่า
แล้วเจ้าน่ะไปเฮ็ดเวียก
แม่บ่เคยมีลูกเกิดลูกเอ้ย
แม่น
โอ้ เงินค้ำกีบหนึ่งเพิ่นบ่ส่งบ่หรือว่าแนวใด
บ่ส่ง
บ่ส่งเลยแม่นบ่
แม่น
โอ้บัดนี้ เป็นนมเป็นหยังของลูกเด้ซะ
ก็หาเงินซื้อเองก็กินนมเองแหน่
กินนมเจ้าเอง
แม่น
โอ้ แล้วบัดนี้หั้นก่อนที่เมือนำลูกนำผัวนี่เพิ่นชวนเมือบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นชวนเมือ
เพิ่นชวนเมือ
แม่น
บัดเมืออยู่ได้จักปี
2 ปี
แล้วบ่เป็นคือคิดบ่น้องหล่ะ
แม่น
โอ้บัดปู่ย่าได้ซะเพิ่นรักเพิ่นแพงอยู่บ่
ปู่ย่าเพิ่นฮักเพิ่นแพงอยู่แต่ว่ามีแต่ผัวหั้นแหละ
ก็ มีแต่ผัวเนาะ
อืม
เอื้อยอยากขอหนึ่งเนาะอันน้องหล้าบ่ต้องก้มหน้าเด้อ
อืม
เอ่อ ปิ่นมาใส่กล้องเนาะ <laughs> ยังอยากอายบ่หรือว่าแนวใดจั่งใดก็บ่ต้องอายเนาะเว้ากันเปิดใจร่วมกันเองเลย ในสิ่งที่แบบนั้นเจ้าก็เว้ามาให้เลยแบบความในใจเจ้าน่ะ แล้วบัดนี้หั้นอัน ลูกผัวก็บ่เคยส่งเงินส่งคำ
บ่เคย
เวลาลูกเต้าให้ก็เพิ่นบ่เอานำแบบนี้บ่
แม่น มีแต่ให้เอาไปถิ้ม เทื่อก็กลางคืนแบบอยากนอน
อืม
1 โมง 2 โมงลูกไห้ก็มีแต่สิเหยียบคอถิ้ม
เอ้าเหยียบคอลูกฮะ
แม่น
เราบ่แพงลูกแล้วบ่เนาะ
บ่
อันนี้ได้อันนั้น9 เดือนบ่นี่
แม่น 9 เดือนแต่คนบ่ถ้วน
ป๊า คนบ่ถ้วน
แม่น มันออก 7 เดือน
ออกก่อนกำหนด
แม่น เพราะว่าเราเฮ็ดเวียกหนักเดะ ช่วงเราดำนานี่ สมมุติเราดำนานี่เรายังแบกคาดอยู่ คาดเขาเจ้าแม่น
แบกคาด คาดรถไถนี่
แม่น
ป๊า
แล้วพอดีข้าวตั้งต้นก็พอดีออกเลย
โอ้ ออกก่อนกำหนดเนาะเฮ็ดเวียกหนักแบบลูกผัวเด้ซะน้องแบบบ่ได้ส่วนบ่ได้สู้บ่ซะ
มีแต่สั่งอย่างเดียวแบบให้สั่งให้เฮ็ดคนเดียว
ตอนเจ้าถือผ้านี่เด้ซะ ก็สั่งอย่างเดียว
บ่ได้สอนแม่น
อืม แบบว่า ขอเดี๋ยวถามไปหลายก็ <laughs> ย้านน้องอันนั้นเนาะ แบบ จุกคำใดน้องที่แบบว่าจึงหอบผ้าหน้าแพรมา อยู่กับแม่กับเอื้อยคืนนี่
รู้สึกกับแบบ คือกับลูกก็แบบบ่แม่นลูกข้อยนะ เฮ็ด คือบ่แม่นลูกตัวเองแล้วก็ซื่อๆมีแต่ให้เอาไปถิ้ม
อืมแบบเจ็บแฮงบ่คำนี่นะ
แล้วก็ แม่น หาเงินก็แบบบ่ได้ให้ลูกบ่สบายบางเทื่อก็มีแต่ป้ายื่นให้เงิน
โดย บัดพ่อน่ะบ่ได้สนหยังเลย
บ่ได้สนหยังเลย
ยะตัวมุนโอน
โอ
หาเงินใช้แต่ตัวเอง
้ โดย คันสิเว้าแล้วก็ เพิ่นแบบบ่ฮักบ่แพงเนาะ
แม่น
คันว่าเรามาอยู่นำเพิ่นก็ บ่เบิ่งบ่แยงแท้ลูกได้คงมาเป็นตาแพงทุกคนมึงแน่ บัดนี้หั้นได้กินนมไผกินนมเจ้าบ่ได้หรือว่านมอันนั้น
กินนมเรา
อืมแล้วข้าวได้ซะน้อง
กินข้าวนี่แหละแบบ
ป้อนข้าวเม็ดนั่น
ข้าวเม็ดเอา
ป้อนข้าวเม็ดโอ้ป้อนข้าวเม็ดเลย
แม่น
โอ้ โดย บัดนี้หั้นได้ตัดสินใจมานี่ปะกันกับผัวนี่จักเดือนได้น้องละ
5 เดือนแล้ว
5 เดือน
แม่น
อืมแล้วก็ กลับมาอยู่นำเอื้อยคืน
แม่น
โอ้บัดนี้หั้น ลูกผัวของเอื้อยได้ซะไปไสซะ
ผัวเอื้อยหั้นไปไทยเฮ็ดงานอยู่ไทย
หาก็ไปเดือนเดียวนั่น
โอ้เพิ่นไปไทย
แม่น
บัดนี้แสดงว่าอยู่ในเรือนนี่มีแต่ผู้หญิง
แม่น
มีแม่มีเจ้าแล้วก็เอื้อย
แม่นแล้วก็น้อง
โอ้บัดคือไทเจ้ามานี่ก็มาอาศัยเอื้อยอยู่
แม่น
บ่มีหยังเลยแม่นบ่
บ่มี
<laughs> เพิ่นก็พู้นแหละทุกคนแหละเนาะอยู่ทางเหนือ เมืองเซโปนเราพู้นแหละ โอ้ก็ถือว่าอยู่พู้นก็บ่มีหยังบ่แม่
บ่มีหยัง
แล้วก็มาอาศัยไผเพิ่งนำลูกนำเต้า
เพิ่งนำลูก
แล้วมาอยู่พี่ได้ซะทั้งลูกทั้งเต้ามีไร่นาตะกร้าอยู่บ่
บ่มีหยังลูกก็แบบนี้แหละ
ลูกก็บ่มีหยัง
บ่มี
โอ
ให้นาบ่มีตะกร้าบ่มีงัวมีหยังบ่มี
้ งัวหยังก็บ่มี แล้วเดินนี่เด้ซะเดินไผซะนี่
เดินในลูกก็ชื่อโอ้แต่เฮิงอะ40,000นั่นนี่นะแต่กี้
โอ้เป็นเดินของลูกสาวบ่
แม่นของลูกเบิดแม่บ่มีหยัง
โอ้ เป็นเดินของลูกสาวดินก็ดินของลูกสาวเป็นน้ำเป็นไฟหยังก็ของลูกสาวเบิดบ่ล่ะ
แม่ของแบบเขาเจ้าก็คนช่วยคือกันแบบทาง
เขายืมบ่ลำละนะเอ้ยนะลูกสาวนั้นยืม
น้อง น้องผัวเลา
โอ
น้ำน้อง้ลาวยังบ่ได้ใช้อยู่ยังเป็นหนี้บ่ลำแล้วก็ได้ ค่าอันเข้าไผบ่เจาะน้ำบ่เงินเขายืมมันนะ
อืมยังยืมเพิ่นคือกัน
ยืมน้ำเอื้อยน้ำน้องเพิ่นตั้งผัวเพิ่น
โอ้ยืมพี่น้องทั้งผัว
แม่น
โอ้
ฉันก็บ่มีหยังอะไรนี่นะ
โดย
อืม
นี่ไทเจ้าก็มาอาศัยไผเพิ่งเพิ่นเนาะ
ข้าว แม่นะใช้เพิ่งลูกนะ
บัดนี้เป็นข้าวเป็นน้ำซ้ำปลาเด้ซะ
ชื่อ
ซื้อเอา
อืม
เออไผซะเป็นคนหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำ
ก็บดหมดชามชีคนเขานั่นแหล้ว
โอ้ไปหาทั้งเอื้อยทั้งน้อง
โฮมอืม
โอ้อีหล่าก็ไปบ่
ไปก็ไปแถวนี้แหละบ่ได้ไปพุ่น
บ่ได้ไปไกลเพราะลูกยังน้อยเนาะ
บ่ได้ไปไกลอืม
แม่น
มื้อนี้เด้ซะบ่ได้ไปบ่ซะ
ไปคือกัน
ไปแต่แบบว่า
โลกกา
แบบ ตอนเที่ยงน่ะมาหาลูกแบบนี้บ่
แม่น ตอนเที่ยงแล้วเอา มาหาลูก เอานมมาให้
โอ้เพราะว่าลูกเพิ่นก็ยังน้อยเนาะ
แม่น
เอานมมาให้ลูกทุกคนเลย โอ้ เป็นข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีซื้อกินนี่เคยซื้อเป็นสอบใหญ่บ่หรือซื้อแบบใด
ก็บางเทื่อก็บ่ได้เป็นสอบใหญ่เพราะเราบ่มีเงินเดะ ซื้อเอาเป็นโลก็ยังมี
อืมเพราะว่า เป็นสอบใหญ่นี่ค่อนข้างว่าใช้เงินหลายเนาะ
แม่น
ซุมื้อนี้ก็ข้าวสอบหนึ่งก็แพงทุกคนเลย600,000กว่า อยู่พี่เด้สอบเท่าใดอยู่พี่
700,000
700,000ป้าแฮ่งแพงกว่าบ้านสมุกดาวันอีกทุกคนเลยเนาะ เป็นข้าวน้ำซ้ำปลานี่ ซื้อเอาเป็นกิโลแบบนี้บ่น้อง
แม่น
ซื้อมาแล้วบัดนี้กินจักคนบัดนี้
สี่ห้าคนนี่แหละ
โอ้ แต่ไปหาเงินดกก้านี่ไปทุกมื้อแม่นบ่
แม่น ไปคุมื้อ
อืมไปดกก้าหรือดำนาน้อง
ลกกล้า เพราะว่าดำนามันผัด มันบ่ได้หลายคือเราลกกล้า
โอ้ดกก้านี่คือแบบว่าบืนนี่ดิ
แม่น
มัดเท่าใดล่ะ
มัด2,000
สูงสุดนี่ได้มื้อเท่าใด
มื้อละ100
มื้อละ100 คิดเป็นเงินก็200,000
แม่น แม่น
โอ
ฉันเป็น
้คันได้เฉลี่ยเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 บาทเนาะ
ตก แม่ ตองเอา
แม่น
แต่ก็บืนดีๆเนาะ
แม่น
เพราะว่าโลกานี่ตามที่สมุกตะวันดก เบิดมื้อยังบ่ได้กล้าฮอด100เนาะ โอ้ก็ถือว่าน้องเพิ่นสู้
มือตีนบ่ยังเป็นบาดเบิด
ใส่มึงดูหะ ป๊าทิโธ่ คันสิเว้าแล้วก็ ชีวิตก็ถือว่าลำบากเนาะน้องเนาะ
แม่น
สู้ชีวิต เบิ่งลูกน้อย เมื่ออยู่เรือนผัวก็ผัวก็บ่สนใจเนาะ ก็ถือว่าสาวแม่ฮ้างน้อยเลยก็ว่าได้เนาะ เพราะว่าอายุก็ยัง17ปีทุกคนเลย มาก็อาศัยอยู่นำเอื้อย แล้วเคยอดข้าวอดน้ำอยู่บ่นี่น้อง
เคย
เคยบ่ที่แบบว่าหาบ่ทันนี่ได้
แม่น แม่น
เออเคยนี่สูงสุดจักมื้อนี่ฮะ
มื้อสองมื้อพู้นแหละ
ป๊าเคยอดข้าวฮอดมื้อสองมื้อพุ
เจอบ้าง
แม่น
หลายเพื่อมูลค่า
อื
อย่าเฮ็ดลูก
ม
หมดสองสามมื้อไฟเคย
อืม
อืม เพื่อกินข้าว
โอ้ย
บ่อิ่มแรงกินแรงบ่อิ่มเช้า
ฮัด ฮัด
โอ
ว่ามันทึกเท้า
้ โดย
ไฟจะฮอดช่องสามมื้อก็ได้ก่อน
เอ้า
คันสิว่าแล้วก็เคยอดข้าวนี่แบบว่า ประมาณมื้อหนึ่งฮอดบ่แม่
ก็บ่ได้หาบางเทื่อบ่ได้กินเช้าได้กินแลงเลยแต่กินบ่เต็มบ่อิ่ม
โอ้คันกินกับแบบอดๆอึดๆอันนั้นน่ะนะ
มันหาบ่ทัน อึดๆอยากๆนั่นแล้วขัดๆเคินๆก็บ่ได้ประหยัดตังมันบ่มี
แบบประหยัดเนาะ อืม โดย
คันมีก็จะกินให้อิ่มอยู่หั้งมันบ่มีเลยจ้ะ
<laughs> บ่มีข้าวบ่มีน้ำเนาะเดี๋ยวซุมื้อเด้ซะข้าวน้ำซ้ำปลามีอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็
มีได้กินอยู่บ่
ยังได้ละประมาณ20 โล
โอ้แบบซื้อมาบ่
ซื้อมันนะซื้อเขานะ
โอ
บ่มีหนาเด้จ้ะ
้ ต้องได้ซื้อตลอดเลยเนาะ
ซื้อตลอด
อืม ไร่นาตากล้าก็บ่มีอพยพมาอยู่นำลูกนำเต้า
อืม
<laughs> บัดนี้ก็แถมยังมีลูกน้อยอีกเนาะเอื้อยกับลูกน้อยคือกันบ่อีหล่ะ
ลูกน้อยนั่นเด้น้อย
แม่น เอื้อยกับลูกน้อย
เออน้อยคือกันทุกคนพู้
เอื้อกับลูกน้อย
ลื่นกันสามคืน
เนาะ ดื่นก็3คืนหนึ่ง
แม่น
โอ
คนนี้อ้ยู่3 คืนแล้วคนนี้เอก
โดย
คือของแพทย์
ก็ถือว่า ฟังเว้าก็ น่าสงสารเนาะทุกคนแบบว่า ชีวิตแบบลำบากแต่น้อยแรงดีเนาะ
อืม
อยู่บ้านอยู่พุ่นเด้ซะบ่ได้มีไร่มีนาบ่ซะเนาะ
บ่มีลูก
บ่มีคือกันบ่
ลูกก็อยู่นำเมียไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนานำเมียลูกนะก็
โอ้ ไปนำเมียบ่ได้เนาะ มีแบบมีลูกชายสองหญิงสองแบบนี้บ่
โดย
โอ้ได้มาอยู่นำเอื้อยนี่ได้จักปีแล้วซะแม่
ได้5 ปีนี่แหละได้จักปีละ5 ปี5 ปีนี่แหละมาอยู่พี่นะ
โอ้ เป็นมีรถมีรางใช้อยู่บ่
บ่มี
อืมโทรศัพท์หยังเจ้าได้ใช้ล่ะมีอยู่บ่
บ่มี
บ่มี
แม่น
โอ้ รถรางก็บ่มีเนาะเวลาไปไสมาไสเด้ซะ
อย่าใช้ไปนำโมยืมรถ
รถไผซะนั่นน่ะ
อันนี้หากระซื้อมาเกะแน่ รถลูกนั่นแล้วนั่นนะ
ซื้อได้จักมื้อล่ะ
ประมาณได้เดือนนึงนั่นแหละ
อืมแต่ว่าเป็นของไทเจ้าน่ะบ่มีหยัง
บ่มีของลูกอันนั้น
อืม คันสิว่าแล้วก็มีแต่อาศัยซื้อนำลูกไปเลยอันอยู่นำลูกไปเลย
แม่ทุกอย่างอยู่นำลูก
โอ้โดย
บ่มีหยังเลย
คือบ่มีหยังเบิดเลยเนาะลูกก็ยังน้อย อืม โถ ลูกก็ควรมาเป็นตาแพง แล้วบัดนี้หลังจากที่ป้าร้างกันเดะสะนางแบบว่าลูกผัวเพิ่นได้ติดต่อมาหาอยู่บ่
บ่
มิดสม้อยเลย
แม่น
โอ้ บ่ได้ห่วงหยังเลยติ โอ้ทุกคนเลย เป็นน้ำเป็นในนี่มีได้ใช้อยู่บ่
ใส่ก็ของลูกคือแม่เว้านั่นแหละ
อื
ลูกบัดยืมของอาวของอ้าแล้วมาเจาะน้ำเอาไผเข้ายังเป็นหนี้อยู่
ม อืม ถือว่าเฮือนก็หลังบ่อยากใหญ่ปานใดทุกคนเลยเนาะน่ะเบิ่งเสาก็ได้นี่
กลางคืนคันฝนตกก็ลงไปนอนอยู่ห้องน้ำพู้นแหละ
เอาไปหยังคือลงไปเนาะ
เรือนมันเซเด้
ยานมันล่มนั่นแหละ
เออ
พอระยะคืบหนึงในเขาพังมันดิน
คืบเดียว
เสามันต่ำเสามันต่ำ
โอ้
บ่ได้พังเลิกเด้อลูก
โดย
ย่านก็เยอะล่ะ
ไปนอนห้องน้ำว่าติแล้วเฮือนซานนี่รั่วอยู่บ่เวลานอน
หัวเอ้ย
โอ้ <laughs> ลูกผัวก็บ่ได้ติดต่อบ่ได้สนใจใยดีเลยเนาะ แสดงว่าต้อง ไปรับจ้างตลอดได้นี่เนาะ
แม่น
คันคือแบบว่าตกมาหน้าแล้งได้ซะบ่ได้ดำไร่ดำนาได้ซะหาเงินทางใดซะ
ก็แบบหาหน่อไม้หาจิหลอกขายไปวันวัน
เออ ช่วงยามแล้งหั้นน่ะ ได้ไปตัดอ้อยตัดหยังอยู่บ่
ไป
ไป
เออ
ก็บ่ได้ไปบ่ได้ไปหยังทำไป
โดย ก็ถือว่า ระกำแรงเติบเนาะ มาอยู่นำเอื้อย บ่มีเรือนบ่มีหยัง อาศัยอยู่แต่นำเอื้อยเบิดเลย แล้วก็มีทั้งแม่มานำเนาะ อาศัยอยู่นำกัน กับเอื้อยมีแต่อยู่นำลูกสาว น้องเพิ่นก็พอสิสร้างครอบครัวไปก็ อาศัยว่าไปอยู่นำผัวก็บ่เป็นตาซ้ำ แล้วอันขออนุญาตถามอีกเนาะน้อง อันน่ะ กับผัวนี่แบบ รู้จักกันทางใด
ทางเฟซทาง LINE นี่แหละ
ทางเฟซทาง LINE
แม่น
ลมกันโดนเติบบ่อีหล่ะ
2 ปี
2 ปี
แม่น
แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ตัดสินใจมาสู่ขอกันบ่
โดย
ตกลงปลงใจกันได้แต่งครั้งแน่บ่
บ่มีแต่ขอ
ขอกันซื่อๆยังบ่ทันได้แต่งซ้ำ
โดย
แต่เพิ่นพาเมือบ่บัดนี้นะ
แม่นแล้ว
โอ้แบบเพิ่นชวนมาอยู่พุ่นเลยบ่หรือแบบใด
ชวนแบบชวนว่ามาเบิ่งเรือนมาเบิ่งซานซื่อๆ
ชวนแบบว่าเมือเบิ่งเรือนเบิ่งซานซื่อๆบ่แล้วก็ว่าสิกลับลงมาแบบนี้บ่
โดย แม่น
โอ้แล้วได้กลับลงมาบ่ซะบัดนี้
ก็บ่ได้กลับ
อยู่พุ่นเลย
โดย
โอ้ ก็คือเพิ่นชวนอยู่พุ่นเลยบ่
แม่นเพิ่นว่าอยู่พี้เลยเพราะว่าเขาบ่อยากให้เมืออยู่แล้ว
อืมเขา คือเพิ่นน่ะบ่อยากให้เจ้ามาพี้
แม่น
โอ้เพิ่นบ่อยากให้เจ้ามาพี้กับเพิ่นก็บ่อยากมาพี้บ่หรือแบบใด
แม่นแหละ
โอ
เพิ่นบ่อยากมาอ้ยู่พี้
โดย แล้วก็พากันตัดสินใจอยู่พู้น
โดย
เจ้าก็อยู่พู้นใน2 ปีเลยอยู่กับผัวผู้นั้นน่ะ
โดย
โอ้ แล้วเรื่องที่ป้าที่ห่างกันนี่คือแบบว่าผัวบ่ฮักบ่แพงแบบนี้บ่
โดย
แบบที่หนักสุดเด้ซะแบบ หนักสุดๆที่แบบเหลือใจแรงเด้ซะ
จังช่องย่างอย่างหนึ่งหาเงินบ่ให้เมีย
หาเงินเพิ่นบ่ส่งเมียบ่
บ่ให้จักเด้
มีแต่เชื่องไว้
เชื่องอย่างเดียวใส่ผู้เดียว
เออ
ใส่เพื่ออยากหยังก็ซื้อกินคนเดียว
เหลือใจแห้ง
อ้าวบัดตอนนั้นหาได้ลูกได้ซะตอนนั้นน่ะ
เงินโป้บ่ได้เลยเงินโป้
ยัง
เออ
เงินโป้คนบ่ได้มีจักเก
บ่ให้ลูกเลย อืม บัดนี้หลังจากที่ได้ลูกมาก็ได้ไปแบบว่าไปหาแพทย์หาหมออยู่บ่
บ่ บ่ได้ไป
แบบว่าคลอดธรรมชาติเลยบ่
คลอดแล้ว คลอดอยู่โรงหมอแขวงพี้
เว้าความจริง้
โอ มาคลอดอยู่โรงหมอแขวง
แบบ แม่น โรงหมอเมืองชลแล้วก็โรงหมอแก่งกอกเขาเจ้าก็บ่รับ
ปู่ย่าหั้นบ่กิน
มันได้ยาก
โอ้ เป็นได้คือว่าได้ยากเนาะ
คนมันบ่ถ้วน
แบบมันเอาคนออกก่อน
ก้นออกก่อน
แม่น
โอ้แล้วก็เลยต้องลงมาโรงหมอแขวง
แม่น
แล้วเพิ่นผ่าออกบ่หรือแนวใด
บ่ได้ผ่า
เอาเอง
โอ
เขาสักยาอ้อกเพราะว่าเขาคิดว่าตายแล้ว
โอ
อันนี้ก็มัน้นี่ทบไปหัว
โอ้
เหลือแต่แม่
ตอนออกมาก็สมบูรณ์อยู่เดะเนาะ
บนเขาอบ
โอ
สองมือสองคืนก็ออก้
โลกับ8 ขีดนะ
โลแปด
8 ขีดหนึ่ง
แม่น
โอ้
ไป
แล้วบัดนี้หั้นแล้วก็หลังจากที่ได้ลูกแล้วก็กลับขึ้นคืนบ่บัดนี้
แม่น มาอยู่พู้น ลูกได้4 เดือน มาอยู่พู้นแล้วก็มาอยู่พี้เลย
อืมแล้วก็อยู่ท่าฮอดปัจจุบันนี้
แม่น
ลูกผัวก็บ่ได้ติดต่อมาเลย
บ่
อืม เจ้าน่ะลงมาอยู่นำเอื้อยนี่ พ่อแม่บ่ล่ะ
แม่น
โอ้ได้5 ปีแล้วเนาะ โอ้ถือว่าเรือนก็หลังบ่ใหญ่ปานใดทุกคนเลย อยู่นำเอื้อยเพิ่นก็ได้ ของแม่แล้วก็ของน้องนี่ก็บ่มีหยังเนาะเพราะอพยพมา อาศัยอยู่นำลูกนำเต้าเพราะลูกเพิ่นน่ะเอาผัวทางพี่ แต่น้องนี่ผัดพอแบบสร้างครอบครัวได้ผัดบ่นั่นซ้ำเนาะ
โดย
<laughs> ก็เลยแบบโอ้ยอยู่ไปแบบนี้ก่อนทุกคนเลย เพราะว่าหาเช้ากินค่ำไว้ล่ะ
แม่น
ต้องไปโดกาดำนาทุกมื้อเลยแม่นบ่
โดย
อืมไปสูงสุดนี่ได้มื้อละ200,000ว่าติ
โดย
กัน
อืม
กาง่ายกายากก็บ่ได้ได้จำเรา
คันกายากก็คือว่าหั้นแหละเนาะโดย
50,000ก็จะได้หรือบ่
อืม อันนี้หาได้ซื้อนมพร้อมบ่นี่นะ
แม่น ซื้อ คันคือบางเทื่อก็บ่ได้อยู่เรือนแบบไปเฮ็ดงานมื้อวันก็ได้เอานม
เปลืองบ่
นมงัว เปลืองอยู่
เอออาทิตย์หนึ่งนี่กุ้มบ่กล่องหนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งประมาณเป็นแก๊สพู้น
เป็นแก๊ส
แม่น
แก๊สหนึ่งเท่าใดบัดนี้เนาะ
แก๊สหนึ่ง215,000
โอ้กุ้มอยู่บ่อาทิตย์หนึ่ง
โดย
ป๊า ก็ถือว่าอยากเปลืองอยู่เนาะ
เออ
โอ้ทุกคนเลย ประจักหาเงินซื้อนมลูกแด่ ซื้อข้าวแด่
แม่น
ซื้ออยู่ซื้อกิน นั่นนี่ของตัวเองหั้นแหละเนาะน้อง
โดย
โดย แล้วบัดนี้ช่วงแลงหายังสิได้ไปโลกาดำนาอยู่บ่น้องล่ะ
แม่น
โอ้ ก็คือทางมื้อนี้ทางสมุกตะวันก็มาเทื่อแรกเนาะก็บ่ได้ซื้อหยังมาฝากมาต้อนน้องเพิ่นก็ทางสมุกตะวันก็สิซอยน้องเพิ่นภาคส่วนเบื้องต้นก่อนเนาะก็ซอยเงินน้ำจิตน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้แหละจากสมุกตะวันเนาะ ก็ทางสมุกตะวันก็มีน้ำใจสิจะให้น้องเพิ่นก็50,000กีบเด้อน้องเด้อ
ขอบใจเด้อ
โดย
นั่น
ก็เป็นเงินทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เพิ่นเอาไว้ให้ทางสมุกตะวันช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะจั่งใดก็ทางน้องก็ขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นเด้ออีหล่ะ
บุญขอบคุณ
เด้อ
เด้อ
เด้อเอ้ยเมตตาเด้อผมมาช่วยน้อง
เอื้อยหยัง
มุกดาวัน
เอื้อยมุกดาวัน
เออมุกดาวัน
โดย
ทุกคนมาช่วย
ขอบใจที่มาช่วยน้อง
น้องก็บ่มีหยังบ่มีให้นาตะกาทุกอย่างลำบากใจ
โดย ก็น้องเพิ่นก็ยังอยากอายอยู่บ่เนาะ
โดย
<laughs> บ่เคยเข้ากล้องเทื่อแม่นบ่
บ่เคย
โดย
เลย
ก็คันเว้ากับเอื้อยบ่ต้องอายเด้อเว้าเป็นกันเองเลย
โดย
โดยเว้าเป็นกันเองเลยบ่ต้องอาย ก็บอกไว้เนาะยันว่าอายหยังบ่ต้องอายเด้อ <laughs> เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังเทื่อแรกอยู่ทุกคนเลย โดยอ้าวจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้เนาะ
หายน้องเตเลย
ขอบใจเด้อที่มาหาน้องมื้อนี้เอื้อย
โดย
บ่พอเอ้ย
ก็บ่เป็นหยัง <laughs> ก็ทางมื้อหน้าฟ้าใหม่เอื้อยก็สิเข้ามาเยี่ยมมายามใหม่เด้อ
โดย
โดยจั่งใดก็สู้ๆไปก่อนเนาะช่วงนี้
โดย
ก็ถือว่าข้าวน้ำซ้ำปลาก็บ่มีแม่นบ่
โดย
ก็ถือว่า
ตั้ง
หาเช้ากินค่ำเนาะหาหน้าตากร้าก็บ่มีทุกคนเลยอยู่เรือนนำกันก็มีแต่ผู้หญิง
อืม
<laughs> คือน้องเพิ่นก็เพิ่งจะเลิกลากับลูกกับผัวมานี่ก็ วางคันมานับได้ก็ได้จักเดือนแล้วเนาะ
5 เดือน
5 เดือนนี่เนาะ
โดย
โดยก็ถือว่ายังมันมาดอยู่เนาะ
โดย
ก็ถือว่ายังแบบ ยังทำใจบ่ได้ดอกเนาะคันสิว่าแล้วก็ <laughs> โดยอ้าวจั่งใดก็ทางเอื้อยก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนบัดนี้อ้าวสำบายดีป้าลุงแน่นะ
สบายดี
โดยอ้าวสำบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดีเด้อ
โดย
ขอบใจหลายๆเด้อ
โดย
ลูกอันมา
อ่ะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องทางสมุกตะวันก็สิมาถ่ายรอบเฮือนๆให้เบิ่งเนาะ เฮือนนี่ก็บ่แม่นเฮือนของน้องเองเป็นเฮือนอาศัยเอื้อยอยู่คือกัน เพราะว่าทางเอื้อยเพิ่นก็ได้ลงมาเอาผัวอยู่ทางพี่ ทางพุ่นเพิ่นก็บ่มีหยังก็เลยอพยพ มาขอเอื้อยอยู่เนาะ ก็พอมาก็ไปอยู่นำลูกนำผัวก็ได้ลูกได้ผัวไปก็บ่เป็นตาเนาะก็ได้ปะได้ห่างกัน อันนี้ก็เป็นเฮือนของเอื้อยเพิ่นที่อยู่ก็บ่อยากปานใดทุกคนเลยเนาะพาไม่หอกไม่เหี้ยก็อยากเพพังบ่ได้ผัวของเอื้อยเพิ่นก็บ่อยู่ไปไทยเนาะ เอาจั่งใดทางสมุกตะวันก็ ฝากถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนาะถ้าว่ามีความดูตนสงสารทางน้องไผ่เพิ่นก็ คือข้าวน้ำซ้ำปลาก็หาเช้ากินค่ำทุกคนเลยเนาะไปรับจ้างมื้อใดบ่ไปหาก็บ่ได้กิน ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อโดย อ่ะถ้าว่าไผอยากซอยก็ทางสมุกดาวันก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เด้อเพราะน้องเพิ่นก็เป็นสาวแม่ฮ้างน้อย ผัวปะเนาะ และก็เลี้ยงลูก ซื้อทั้งนมทั้งหยังเนาะต้องไปรับจ้างทุกมื้อเพื่อซื้อข้าวซื้อน้ำทุกคนเลย เอาจังใดก็ถ้าว่าผิดพลาดหม้องใดทางสามมุกดาวันก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อโดยท้ายนี้สามมุกดาวันก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี